สวัสดีพี่น้อง เบิ่งไปเก็บผักเสี้ยนงวดสุดท้าย งวดสุดท้ายอีหลีพี่น้อง เบิ่งเด้อ ได้ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง งวดสุดท้ายบ่ได้กินอีกแล้ว มันสิออกหมากแล้วพี่น้อง งวดสุดท้ายแล้วเนี่ย พอได้กินไปหาเล็มเอาเด้อจ้ะเนี่ย โอ้ยย่างเลาะอยู่จนว่า 3-4 ชั่วโมง งวดสุดท้ายแล้วจ้ะ ไปได้ผักติ้วมาสิมาต้ม อันนี้ผักตำลึง ผักตำลึง นี่มาแกงใส่ปลา เอาหัวปลาออกไว้ซดน้ำ ผักตำลึงมาเบิ่งผักติ้วพี่น้อง ผักติ้วเนี่ยงามงามยอดงามงาม ผักติ้วผักติ้ว เอามาต้มใส่ปลาแกงใส่ปลา ส้มแซ่บแซ่บเด้อพี่น้อง มาจะให้เบิ่งไปได้มา ย่างเบิดมื้อเมียแอแลด ทันได้กินฮอดข้าวอยู่มื้อเนี่ย ไปย่างหาผักเสี้ยน เห็นบ่ลูก นี่ล่ะเขาเอิ้นดอกผักติ้วเด้อจ้า แกงปลา แกงเห็ดก็แซ่บเด้อจ้าเด้อ หาย่างเล่นมื้อนี้อากาศดี ถ้าว่าอากาศดีร้อนบ่บ่ร้อนจ้ะ อากาศเย็นจ้ะมีลมนะเราก็ต้องใส่เสื้อแขนยาวอยู่เด้อจ้ะ เดี๋ยวถ้าเกิดหลายๆนะก็สิเก็บไว้เด้อจ้ะเพราะว่าอีก2 เดือน อีก2 เดือน3 เดือนก็คือเห็ดเราเด้อจ้ะเก็บมาไว้ใส่แกงเห็ดเฮาที่ไหน โอ้ยเบิดแต่แนวกินพี่น้องเอ้ย ตู้เย็นก็ หายไปครึ่งนึงแล้วจ้ะเพราะว่าเมื่อกี้เขา เอาผักส้มผักเสี้ยนไปส่งพระเจ้า พระเจ้าเหมาไป10 ถุง อยากได้หลายกว่านั้นอยู่แต่ว่าเขาเจ้าบ่มีตู้แช่ว่าซั่น10 ถุง พอได้ค่ากับข้าวกินพี่น้อง พอได้ค่ากับข้าวพอได้ค่ากับข้าว งามบ่พี่น้อง งามบ่ ตาสะออนเนาะ อันนี้ก็มีต้นยอดใหญ่ๆ อันนี้ก็ อันนี้ก็ยอดผัก คล้ายๆ ผักตำลึงบ้านเฮาเนี่ย เอามาใส่แกงปลา เขาเจ้าว่ากินหลายบ่ดีเด้อว่าซั่น เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะ กินหยังก็ตายดอก คนมันสิตาย บ่ ได้แค่นี้ รอบสุดท้าย ได้แค่นี้แหละ ออกดอกแล้ว แต่หันไปเลือกเอา เอาซุ้มที่บ่ทันได้เป็นหมากนะจ๊ะ พอกินอยู่เนาะพี่น้องเนาะ แต่มันบ่มีแล้ว มันได้ไปเล็มเอานะจ๊ะ บ่คือเก่าแต่กี้นั่น แต่กี้มันเลือกเอาว่าซั่น เอาแต่อันนั้นมันนะจ๊ะ เลือกเอาแต่อันอ่อนๆ อันนี้นะ โอ้ย คั้นพอให้มันสลดสลดนะจ๊ะเด้อ อันคลิปเก่าๆ ก็เฮ็ดไปแล้วล่ะจ้ะ เผื่อมีผู้ใดมา บ่ทันได้ไปเปิดเบิ่งคลิปเก่าๆ นะจ๊ะ มาเบิ่งคลิปใหม่ๆ นี่ก็โอเคจ้ะ สิเฮ็ดพอให้มันสลบสลบเด้อจ้ะ แล้วก็สิใส่เกลือแช่น้ำไว้ค้างคืนเด้อจ้ะ พอให้มันสลบซื่อๆ เนาะ เฮาสิแช่น้ำไว้ แล้วเฮาก็มาล้างสามสี่น้ำ ล้างสามสี่น้ำแล้วเฮาจั่งสิได้มาคั้นอีกทีหนึ่ง ล้างจนบ่มีกลิ่นบ่มีน้ำพุ้นเด้อจ้ะ ก็หลายคนเพิ่นก็เว้ามาอยู่จ้ะว่าเพิ่นเฮ็ดบ่ได้กิน ก็บ่ฮู้นะจ้ะเนาะ มันสิว่าเฮ็ดยากมันก็บ่ยาก สิว่าเฮ็ดง่ายมันก็บ่ง่ายนะจ้ะ ถ้าผู้ใดได้กินน่ะสิติดใจเด้อจ้ะ มันแซ่บอีหลีเด้อจ้ะเนี่ย ผักเสี้ยนนะ พวกเพิ่นอยู่ในเมือง พวกคนที่เขาอยู่ในเมืองเนาะ เขาบ่มีน่ะจ้ะ ที่เอาไปเมื่อกี้ 10 ถุงนั่นก็ เขามาเอาจาก เขามาจากลอนดอนจ้ะ เขามาจากลอนดอน เขาสิขับรถมาเอา จะเอาไปไว้กลางทาง ไปไว้บ้านเอื้อย อยู่ลอนดอนมันก็ ถ้าอยู่ในเมืองแท้ๆ ก็หากินบ่ได้คือกรุงเทพฯ เนาะจ้ะเนาะ นี่เกลือไว้ก่อนจ้ะ แช่น้ำเกลือไว้ข้ามคืนไว้ มื้ออื่นเราจั่งสิมาเฮ็ดมัน ตามมาคุยกันเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็ 6 โมงแล้วจ้ะ เออ 5 โมง 6 โมง 5 โมงกว่า จั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ย ชีวิตประจำวันแต่ละมื้อแต่ละวันหาแต่แนวเฮ็ด เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ เฮ็ดก๊อกๆ แก๊กๆ ก๊อกๆ แก๊กๆ ไป ทำไปเป็นมื้อๆ ไป คิดฮอดแต่ป่าเห็ดเด้อพี่น้อง ไปเบิ่งอัน เขาเจ้าอยู่เมืองไทยเขาเก็บเห็ดเนาะจ้ะเนาะ แล้วเฮาละคิดฮอดป่าเห็ดเฮาว่าซั่น แต่ก็บ่ทันได้เก็บง่ายดอกจ้ะ พุ้นละเดือนกันยาพุ้นละมั้ง เดือนสิงหากันยาพุ้นละจ้ะ เห็ดเฮาสิออก หวังว่าปีนี้สิหลายคือปีว่างหั้นเนาะจ้ะเนาะ มาเด้อ ผู้ใดอยากกินน่ะ ยังพอได้กินอยู่เด้อจ้า ผักเสี้ยนน่ะ นี่คืองวดสุดท้ายแล้วเด้อจ้า งวดสุดท้ายแล้ว นี่ที่ได้ไปเก็บมาในงวดสุดท้ายแล้ว แล้วก็รออีก 2 ปีพุ้นเด้อจ้า จั่งสิได้เด้อ สุดท้ายแล้ว อันนี้ที่บ่ล้างเนี่ยเพราะว่าสิแช่น้ำไว้เด้อจ้ะเราก็จั่งสิมาล้างอีกมื้ออื่นเด้อจ้ะเด้อ ที่เฮาวอนที่เฮาไปเก็บมาแล้วเป็นหยังเทบ่ล้างก่อนน่ะนะ เพราะว่าถ้าเฮาล้าง มันสิฟื้นขึ้นมา เฮามาเอาตอนมันสลบแล้วนะจ๊ะตอนมันเหี่ยว เราก็มาคั้นเฮาจั่งล้างอีกเที่ยหนึ่งจ้ะบ่ต้องห่วงเลยจ้ะว่าสิสะอาดบ่สะอาด เพราะว่าล้างมัน3-4น้ำพุ่นเด้อจ้ะ ทั้งล้างทั้งคั้นออกเด้อจ้ะเด้อ ทั้งล้างทั้งคั้นออก ของก็ไปเก็บในป่าพุ่นจ้ะ บ่ได้เก็บข้างถนนเด้อจ้ะ ถึงมีข้างถนนก็เก็บบ่ได้ดอกจ้ะเพราะว่าสถานการณ์แบบนี้เนาะเฮาก็สิไปเก็บประเจิดประเจ้อบ่ได้นะจ๊ะคนผ่านไปผ่านมาเขาเห็นเขาบ่ให้ออกนอกบ้านอยู่แล้วเขาจะไปเก็บมันก็บ่ได้นะจ๊ะ เราต้องเข้าไปในป่าที่บ่มีคนเข้าไปย่างบ่ค่อยมีคนไปย่าง ก็ได้เกือบถังอยู่เด้อละจ้ะ นวดไปเฮ็ดไปเฮ็ดมาก็ได้ว่านได้บ่หลายได้เกือบถังอยู่ ถังหนึ่งนี่ล่ะเบิ่งทรง มันมีแต่ยอดบ่อวบนะจ๊ะมันยอดน้อยๆยอดจ่อยๆมันบ่คือรุ่นที่มันกำลังงามๆนะจ๊ะเนาะ ได้ถังหนึ่งอยู่จ้ะเฮ็ดไปเฮ็ดมาก็ได้ อื่นถ้าแดดดีก็สิไปหาย่างเก็บผักติ้วอีกเด้อจ้ะ ออกไปหาย่างเล่นเก็บผักติ้วมาไว้ มันสิเกิดมาเป็นช่วงเป็นช่วงน่ะจ้ะ เก็บมาไว้มาลวกเป็นกำเป็นกำไว้ใส่ แกงเห็ดเฮาท่าแกงเห็ด ต้มปลา แซ่บเบิด ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้สิเต็มถังแล้ว ได้ถังหนึ่งพอดี พอดีพี่น้องถังหนึ่งพอดี พอดี ถังหนึ่งพอดีแหละพี่น้องเอ้ย บ่ ยกไปยกมาก็สิเหลือครึ่งถังจ้ะ ได้ประมาณ 5-6 ถุง เอาออกไป 10 ถุง 12 ถุงมื้อเนี่ย สิหามาไว้ใส่เอง เอาน้ำมาใส่เด้อจ้ะพี่น้อง เอาน้ำมาใส่แช่ไว้ เทลงไปเลย แช่ไว้คืนนึง แล้วก็เอามาคั้น จั่งเอามาล้างต่อ คมไว้เด้อจ้ะ คมไว้ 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 คมให้มัน จั่งใดได้บ่พี่น้อง ใส่ได้จักขวด ขวดเดียวพี่น้อง มื้ออื่นเฮาจั่งมาเบิ่งต่อเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละพี่น้องเอ้ย อ่ะ มื้ออื่นเฮาจะมาเบิ่งต่อวิธีคั้นวิธีปรุง รอบสุดท้ายแล้วพี่น้อง อ่ะ มื้อนี้สวัสดีก่อนนะจ้าเด้อ ไปก่อนนะจ้า สวัสดีจ้า จ้า บ๊ายบาย